สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nay Armando นะครับ วันนี้ช่องของเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับราชาแห่งภูตผีปีศาจอีกทั้งยังเป็นเทพแห่งความร่ำรวย โชคลาภและทรัพย์สมบัติมากมาย นั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณนั่นเองครับ ท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในจตุโลกบาลทั้งสี่เป็นอธิบดีแห่งอสูรอีกทั้งยังเป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา คุ้มครองโลกมนุษย์ และเป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์ ซึ่งชาวจีนนั้นจะนับถือในชื่อเทพไฉ่ซิงเอี๊ยะ ตามตำนานกล่าวไว้ว่าท้าวเวสสุวรรณนั้นในอดีตเป็นพราหมณ์ เปิดโรงงานขายหีบอ้อย และได้ค้าขายจนร่ำรวย นอกจากนั้นท่านยังนำเงินไปบริจาคกับผู้ยากไร้ด้วยผลบุญนี้เองครับ จึงดลบันดาลให้พระพรหมและพระอิศวรให้เป็นท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพผู้เป็นอมตะ เป็นเจ้าของทรัพย์สินทั้งปฐพี อีกทั้งยังเป็นเทพแห่งความร่ำรวยและความมั่งคั่ง และเป็นเทวดาที่มีอำนาจมากที่สุด ท้าวเวสสุวรรณหรือเทพไฉ่ซิงเอี๊ยะนั้น มีความเชื่อว่าผู้ใดที่ห้อยบูชาจะเกิดโชคลาภมากมายมหาศาลเกิดความร่ำรวยเงินทอง มีทรัพย์สมบัติมีกินมีใช้อย่างไม่หมดไม่สิ้น และท้าวเวสสุวรรณยังเป็นเทพแห่งการแก้ปีชง เสริมปีชงให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังมีความสามารถด้านการป้องกันสิ่งชั่วร้าย สิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็น ป้องกันภูตผีปีศาจต่างๆ กันเวทมนต์ขุนไสยลมเพลมพัด คนเรียนสายเวทนั้นจะรู้ว่าการปราบภูตผีปีศาจ การแก้ไขมนต์ดำขุนไสยจะต้องห้อยท้าวเวสสุวรรณเป็นอันดับแรก ซึ่งจะทำให้อาการดีขึ้นตามลำดับ และพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะนิยมให้เด็กที่เกิดใหม่ นั้นห้อยบูชาด้วย ซึ่งเด็กเล็กนั้นห้อยเพื่อป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็นมารบกวนนั่นเองครับ ซึ่งท้าวเวสสุวรรณของร้านวลันทรเรานั้นนะครับ จะมีสองหน้า ทั้งหน้ายักษ์และหน้าเทวดา ซึ่งอกพระนั้นจะบรรจุพระสารีริกธาตุรวมสันฐานเพิ่มให้อีกฟรี ซึ่งเป็นพระปั๊มมวลสารแบบลงรัก และบรรจุมวลสารมากถึง 70% ต่อองค์เลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าเป็นพระที่เน้นมวลสารที่ดีที่สุดเลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อท้าวเวสสุวรรณของร้านวรันทรเหล่านั้น ท่านสามารถที่จะคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมและดูรูปภาพแบบชัดๆได้เลยครับ หรือถ้าหากว่าท่านมีข้อสงสัย ก็สามารถที่จะทักทายเข้ามาพูดคุยกับเราได้ ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายอีกด้วยครับ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ